สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ เก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่สแกน คิว อาร์ Code นะคะแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะพี่นะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่จ้ะเก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ้าเอามาชมชิ้นแรกก่อนนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะจ๊ะพี่เป็นกล่องแบบนี้จ้ะพี่เป็นพระกล่องแบบนี้นะจ๊ะปีสามสองนะพี่เนาะหลวงพ่อเกษมเหรียญโชคดีนะคะพี่มีด้วยกันถึงสองเหรียญนะคะพี่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่ชมทีละเหรียญนะจ้าเหรียญที่หนึ่งนะจ๊ะพี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะด้านหลังจะมีหนูนะจ๊ะพี่จ๋าปีสามสองนะคะพี่เหรียญที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะคะจ้ะเหรียญที่สองนะคะพี่จะเล็กลงมาหน่อยนะจ๊ะแต่เหรียญโชคดีเหมือนกันนะจ๊ะพี่กล่องนึงมีสองเหรียญด้วยกันเลยนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะกล่องนี้นะจ๊ะพี่กล่องนี้นะจะเป็นกล่องกำมะหยี่นะคะพี่สีออกเลือดหมูนะคะพี่ค่ะแป๊บนึงนะสีออกเลือดหมูนะคะพี่หนึ่งกล่องจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่หนึ่งกล่องจะเป็นแบบนี้สวยงามแบบนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะตามด้วยนี่จ้ะพี่อันนี้จะแพงหน่อยนะจ๊ะพี่จะแพงขึ้นมาหน่อยนะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ปีสองหนึ่งนะคะพี่เป็นเหรียญเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะเป็นอันปาก้านะคะพี่ปีสองหนึ่งนะคะพี่เจ้าของใส่ตลับไว้แบบนี้เลยขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญแบบนี้นะจ๊ะจ้าเหรียญนี้นะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นยกชุดนะคะพี่ยกชุดด้วยกันเลยหลวงปู่ทิมนะคะพี่มีทั้งหมดห้าองค์เลยนะจ๊ะพี่มีนี่จ้ะรูปหล่อของท่านนะจ๊ะพี่ชัยวัฒน์หนุมานปิดตาแล้วก็สังกระจายนะคะพี่มาเป็นชุดกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่เก้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่มาชมพระที่มีราคาสูงหน่อยนะคะพี่เป็นพระเลี่ยมทองนะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์แรกก่อนนะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่นะหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่เลี่ยมทองมาสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งหมื่นสองพันนะจ๊ะพี่องค์ที่หนึ่งนะหนึ่งหมื่นสองพันนะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่รายการพระเลี่ยมทองนะหนึ่งหมื่นสองพันนะนะแจ้งราคาไว้เลยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่องค์นี้สวยมากเลยนะจ๊ะพี่นี่จ้าหลวงปู่ทวดองค์นี้นะจ๊ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่สวยนะคะพี่องค์จริงสวยมากเลยกล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะจ๊ะองค์นี้นะจ๊ะพี่หนึ่งหมื่นสองพันเช่นกันนะจ๊ะพี่หนึ่งหมื่นสองพันเช่นกันนะคะต่อมานะคะพี่เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขานี่จ้าเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่เสาห้านะวัดช่องแคนะคะพี่พี่ท่านใดชื่นชอบนะนี่ได้เลยนะจ๊ะหนึ่งหมื่นสองพันนะจ๊ะพี่หนึ่งหมื่นสองพันราคานี้สามารถลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่จ้ะเป็นเลี่ยมทองนะจ๊ะพี่เลี่ยมทองสวยงามแบบนี้เลยต่อมานะจ๊ะพี่เป็นสิงห์นะจ๊ะพี่ สิงห์แบบนี้นะจ๊ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ข้างในเป็นเนื้องานะจ๊ะพี่ข้างในเป็นเนื้องานะคะพี่ขาราคาเดียวกันนะจ๊ะพี่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะจ๊ะพี่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะจ๊ะจ้ะราคาเดียวกันหมดเลยนะจ๊ะพี่ต่อมามาชมโปรโมชั่นนะองค์ละสามร้อยเริ่มที่องค์แรกกันก่อนเลยพี่เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยเป็นพิมพ์ขี้ตานะจ๊ะพี่จ๋าขี้ตานะลงรักมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เก่าๆแบบนี้นะสามร้อยจ้ะพี่องค์ที่หนึ่งนะต่อมาเป็นนิยมนะจ๊ะพี่นิยมนะนัดได้มาจากเจ้าของเดิมเลยนะคะพี่เหมาได้มาแบบนี้อันนี้เป็นนิยมนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่สามร้อยเช่นกันจ้าพี่จ๋าสามร้อยเช่นกันต่อมานะจ๊ะพี่เป็นห้วยเขนนะคะพี่ขาห้วยเขนนะพี่นะนี่ออกวัดห้วยเขนนะจ้ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะองค์ละสามร้อยนะจ๊ะพี่คู่ละห้าร้อยค่าไปทางที่ห้าสิบบาทนะจ๊ะต่อมาองค์ที่สี่นะคะพี่องค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะหลวงพ่อเงินนะจากขี้ตานะจ๊ะพี่อ้วนๆแบบนี้นะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าจ้าสามร้อยบาทนะจ๊ะต่อมาเป็นพระปิดตานะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะเป็นแบบนี้นะจ๊ะใต้ฐานมี number นะคะพี่นี่มีโค้ดแบบนี้นะจ๊ะพระปิดตานะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่จ๋าต่อมานะคะพี่อันนี้ขออนุญาตนะไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่เป็นหล่อโบราณนะคะพี่ไม่ทราบที่เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นยันอุแบบนี้นะจ๊ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่จ๋าต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อไปล่นะคะพี่ขาหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนะคะพี่เป็นแบบนี้นะจ้ะพี่นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยสามารถจับคู่ได้นะหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์อ่ะพี่เป็นพิมพ์ที่ตานะองค์สุดท้ายนะคะพี่หรือองค์ที่ห้านะคะพี่ช่วยจำให้นัดหน่อยนะองค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่สามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าหล่อโบราณนะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะสองสี่แปดสองนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้าต่อมานะคะพี่ชมเขี้ยวเสือนะจ๊ะมีสามตัวด้วยกันนะจ๊ะพี่ตัวที่หนึ่งนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะอันนี้ตัวที่หนึ่งนะจ๊ะพี่ตัวที่หนึ่งนะจ๊ะจ้ะสามร้อยบาทตัวที่หนึ่งนะจ๊ะตัวที่สองนะจ๊ะพี่ตัวที่สองนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะตัวที่สองนะจ๊ะพี่จ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะตัวที่สามนะจ๊ะพี่มีถึงสามตัวด้วยกันนะจ๊ะพี่อันนี้ตัวที่สามนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะตัวที่สามนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าหลวงพ่อกลวยจ้าพี่จ๋าเลี่ยมแดงนะจ๊ะพี่เลี่ยมแดงนะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะองค์ลอยหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะสามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าต่อมามาชมพระโปรโมชั่นองค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่นี่กันเลยจ้ะเจ้าสัวหลวงปู่บุญจ้ะพี่นี่นะจ๊ะพี่หลวงปู่บุญนะปีสามห้านะจ๊ะพี่อันนี้ออกวัดนะจ๊ะพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะกล่องนี้ออกวัดนะจ๊ะพี่จ้ากล่องนี้นะจ๊ะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้ออกวัดนะนี่ออกวัดนะจ๊ะพี่จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้าต่อมาเป็นบุหนังนะจ๊ะพี่บุหนังอยุธยานะคะพี่เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยงามแบบนี้เจ็ดร้อยบาทจ้าตามด้วยนี่จ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบนะคะว่าเป็นพระอะไรนะคะต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะมาแบบนี้เลยเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทจ้าผงสุพรรณนะคะพี่หาผงสุพรรณนะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะต่อมานะจ๊ะพี่งาแกะสิงนะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นสามขวัญนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้แตกๆลายๆแบบนี้นะคะพี่เป็นงาเก่าเลยนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้า อี พีนี้ลดลงมาสุดๆเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อมามาชมสมเด็จนะจ๊ะพี่สมเด็จนะจ๊ะองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่นี่องค์ที่หนึ่งนะรักสวยๆแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้าเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทองค์ที่หนึ่งนะคะองค์ที่สองนะคะพี่หาองค์ที่สองนะองค์ที่สองนะคะพี่นี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะอันนี้องค์ที่สองนะจากใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้าองค์ที่สองนะต่อมานะจ๊ะพี่องค์ที่สามนะคะยังเป็นสมเด็จอยู่นะคะพี่ขานี่องค์ที่สามนะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่วัดระฆังนะจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทต่อมานะจ๊ะพี่จะมีชิ้นหนึ่งนะจ๊ะพี่ที่ชิ้นละเก้าร้อยนี่จ้าเป็นนี่จ้านี่สมเด็จหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะพี่เหรียญนี้นะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทรุ่นเสาห้านะจ๊ะพี่ท่านใดชอบนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทสวยงามมากเลยพี่ของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่หลวงพ่อพรหมนะเก้าร้อยบาทจ้าต่อมานะจ๊ะพี่มาชมงาที่มีราคาหน่อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่ชิ้นนี้เลยจ้ะพี่หลวงพ่อหอมวัดฟากหมากนะจ๊ะพี่ตาพลอยนะจ๊ะพี่พลอยแดงนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้นะคะพี่ สองพันห้าร้อย จ้ะพี่จ๋า สองพันห้าร้อย นะสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นหลวงพ่อหอมนะจ๊ะพี่ทรงเครื่องนะจ๊ะพี่สามขวัญนะ สองพันห้าร้อย จ้าพี่จ๋าชิ้นที่สองนะคะพี่เป็นอาจารย์เฮงไพวันนะจ๊ะพี่ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย เช่นกันจ้าพี่จ๋า ชิ้นที่สามนะคะพี่เป็นทรงเครื่องนะคะพี่เป็นทรงเครื่อง จ้าพี่จ๋าอันนี้เป็นทรงเครื่องนะคะพี่ทรงเครื่องสวยมากหลวงพ่อหอมวัดฟากหมากนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะจ๊ะ สองพันห้าร้อย จ้ะพี่ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย ต่อมานะคะพี่ชมนี่จ้า พระพุทธนะจ๊ะขออภัยจ้ะชมด้านหน้านะจ๊ะด้านหน้าเป็นพระพุทธนะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นั่งบนหมูนะจ๊ะพี่ปีกุลนะพี่เนาะสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ อันนี้นะคะพี่ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย จ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะ อ่าแป๊บนึงนะจ๊ะพี่เอาที่มันเท่ากันก่อนเอาที่ราคาเท่ากันก่อนเดี๋ยวแม่ค้าจะงงนี่หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่เป็นเนื้องาแกะนะคะพี่ประกันงาให้เลยนะคะพี่เป็นงาแกะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่ ปัตตานีนะพี่นะนี่ชิ้นนี้ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่จ้ะ เดี๋ยวจะลืมพี่พอข้ามราคาไปแล้วเนาะชิ้นนี้นะจ๊ะพี่หนุมานนะจ๊ะพี่หนุมานหลวงปู่สุนนะคะพี่หนุมานจับเข่าหลวงปู่สุนนะคะพี่เป็นเนื้องานะคะพี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยชิ้นนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้ สามพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่เป็นตัวใหญ่นะจ๊ะพี่ตัวเกือบเท่านิ้วชี้นั้นเลยพี่ดูดิ เนี่ยกล้องสดนะพี่นะตรงปกแน่นอนเลยเกือบเท่านิ้วชี้เลยนะจ๊ะพี่ตัวใหญ่มาก สามพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ตัวนี้ สามพันสองร้อย นะจ๊ะพี่จ้ะลดได้นิดเดียวนะจ๊ะพี่จ๋าจ้าพี่ต่อมาชิ้นสุดท้ายนะคะพี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นมีดหมอเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขออนุญาตชักเบาๆต่อกันเลยนะจ๊ะเป็นมีดหมอเก่าแบบนี้หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่คล้ายๆมีดกุดว่านนะคะพี่สันหนาๆสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ อันนี้เป็นกระดูกกรามช้างนะจ๊ะพี่แต่เป็นฤาษีนะคะพี่ เป็นฤาษีเป็นเวสสุวรรณนะคะพี่ นี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่ขาสวยมากนะคะพี่ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่ สามพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่ สามพันแปดร้อย เป็นมีดกุดว่านนะคะพี่คล้ายๆมีดกุดว่านนะคะพี่สวยงามได้มาใหม่จากเจ้าของเดิมวันนี้เลยนะคะพี่ชิ้นนี้ สามพันแปดร้อย นะพี่สนใจทักถามเข้ามานะจะวัดขนาดให้อีกทีนะจ๊ะพี่ สามพันแปดร้อย สำหรับ อี พี นี้นะคะฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือนะจ๊ะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาที่นัดทำคลิปนะจ๊ะพี่ เป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะเผื่อวันไหนพี่ชอบพี่ถูกใจจะได้โทรหานัดได้เลยฝากเบอร์โทรอีกครั้งจ้า ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code ได้นะจ๊ะพี่จ๋าชอบแล้วสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเพิ่มเพื่อนมานะจ๊ะพี่แบบนี้เลยสำหรับ อี พี นี้นะต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะติดตามรับชมรับฟังนะจ๊ะพี่กดติดตามมาไว้ให้นัดหน่อยนะจ๊ะพี่สำหรับ อี พี นี้สวัสดีพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะ